Two, three, let's go. Cause I'm waiting for, cause I'm waiting for ซาชิโกะค่ะ ฉันเช้าคนที่อยู่ไกลแสนไกล สวัสดีค่ะ ช่วยทำให้ฉันได้มั่นใจ ไปตั้งค่ะ ได้แค่เก็บเอาไว้ไม่มีโอกาสการ์ตูนค่ะ จริงจังค่ะ และส่งยิ้มและแกล้งทำเป็นรัก ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ฉันควรต้องทำใจหรือเปล่า ฉันฝันถึงเธอคนที่อยู่ไกลแสนไกล ฉันหวานละมุนอบอุ่นข้างในหัวใจ แต่อายไม่กล้าแม้จะบอกกับใคร จึงถูกผ่านสายลมให้พัดพาไป เพราะฝันและจริงยังไม่เคยพบกัน เพราะว่าเกินไป ไม่ว่าใครก็ต้องใจสั่น เพราะอายเหลือเกินกว่าที่จะพูดคำนั้น เพราะจูบของเธอยังไม่ใช่จูบของฉัน ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ฉันควรต้องทำใจหรือเปล่า ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร สุขสมได้ดังใจหรือเป็นฝันชั่วคราว ชีวิตของฉันเมื่อพบกับเธอ นั้นจะเปลี่ยนแปลงหรือเป็นเหมือนเก่า คือคำถามที่ฉันฝากไว้ ฉันวอนให้สายลมพัดลอยผ่านไป ถึงเธอ ถ้าฝันและจริงจะบังเอิญเจอกันสักวันจะหวานข้างในใจทั้งสองได้พร้อมๆกัน จะอายจะหายไป ประโยคเหล่านั้นและเธอจูบของเธอจะกลายเป็นจูบของฉัน ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ฉันควรต้องทำใจหรือเปล่า ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร สุขสมในดังใจหรือเป็นฝันชั่วคราว ชีวิตของฉันเมื่อพบกับเธอ นั้นจะเปลี่ยนแปลงหรือเป็นเหมือนเก่า กี่คำถามที่ฉันฝากไว้ ฉันวอนให้สายลมพัดลอยผ่านไป ฝากข้อความส่งไปถึงเธอที่ไม่อาจจะเอ่ยในยามที่พบเธอ อาจมีสักวันเธอจะได้รับมันได้รู้ว่าฉันนั้นคิดเช่นไร ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ฉันควรต้องทำใจหรือเปล่า จะเป็นได้แค่เพียงความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร สุขสมในดังใจหรือเป็นฝันชั่วคราว ชีวิตของฉันเมื่อพบกับเธอ นั้นจะเปลี่ยนแปลงหรือเป็นเหมือนเก่า คำถามที่ฉันฝากไว้ ฉันวอนให้สายลมพัดลอยผ่านไป ถึงเธอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ As you wish สวัสดีค่ะ พวกเรา iWish ค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนที่มาเจอกันในวันนี้นะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ พวกเราวง iWish ค่ะ แล้วก็เนื่องในโอกาสปีใหม่ปีนี้นะคะ พวกเราก็มาที่นี่ Idol Exchange พร้อมกับโชว์ใหม่ค่ะ เพื่อให้ทุกคนจะได้ตื่นเต้นกับพวกเราต้อนรับปี สองพันยี่สิบสอง นี้ค่ะ
ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ ที่พวกเราเนี่ยได้มาที่ Idol Exchange แต่ว่าพวกเราเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจทุกครั้งเลยค่ะ ที่ได้มาที่นี่ แล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอกับทุกๆคนด้วยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทาง Idol Exchange ค่ะ ที่ชวนพวกเรามาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สำหรับเพลงที่เพิ่งจบไปนะคะ ก็ชื่อเพลงว่าฝันหวานอายจูบนะคะ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนได้ดูกันไปเลยนะคะ ก็เป็นเพลงที่เราเนี่ยนำมาร้องใหม่แล้วก็ใส่ท่าเต้นเข้าไปด้วยนั่นเองค่ะ
ใช่ ค่ะ งั้นเพลงแรกปังขนาดนี้เนี่ยเพลงต่อไปอยากรู้ใช่ไหมคะว่าเพลงอะไรเด้
อยากรู้แล้วค่ะ
เพลงต่อไปของเรานะคะเป็นเพลง side project ค่ะทุกคน งั้นขอเท้าความก่อนว่า iWish เนี่ยมี side project ทั้งหมด สอง เพลงค่ะ เพลงแรกเนี่ยเป็นเพลงของพี่โกะแล้วก็การ์ตูนค่ะ ชื่อเพลงว่าแอบชอบเธอ เป็นเพลงน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กใครยังไม่เคยฟังก็ไปฟังกันได้นะคะ ส่วนเพลงที่เพิ่งปล่อยล่าสุดแล้วก็จะโชว์สดๆร้อนๆวันนี้เลยเนี่ย เป็นเพลงของพี่น้ำสมายแล้วก็จริงจังค่ะ ชื่อเพลงว่าอะไรนะคะพี่น้ำ
เพลงล่าสุดของ iWish ที่เพิ่งปล่อยออกมานะคะ เป็น side single ที่ สอง ชื่อเพลงว่าถามเธอไม่ไหว ใช่ เพลงถามเธอไม่ไหวเนี่ยนะคะ ก็แบบมีท่าเต้นน่ารักน่ารักให้ทุกๆคนเนี่ยได้เต้นตามกันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ เต้นตามได้ทุกคนแน่นอนค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าทำไมชื่อเพลงอยากถึงชื่อถามเธอไม่ไหว
ทำไม
ทำไมล่ะคะ
อยากรู้ต้องไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
เริ่มที่เท่าไรก็ไม่เคยนาน เจอคนน่ารักเข้ามารู้จักมาทักทายมาคอยมาพูดไม่หยุดทำให้ฉันคิดตลอดเข้ามาวุ่นวายหัวใจ นึกภาพไม่ออกว่าเธอจะมารัก เจ็บมาสักพักไม่อยากจะ เริ่มรักใคร แต่เธอคอยเข้ามาย้ำซ้ำๆในหัวใจ ไม่ให้รู้สึกง่ายๆเลย ต้องทำอย่างไร เริ่มที่จะสงสัยแต่ฉันทำอะไรไม่ได้จริงๆ มีคำถามที่ฉันยังเก็บไว้ จะให้ถามเธอคงทำไม่ไหว เพราะยังไม่กล้าพอจะฟังความจากปากเธอ แกล้งส่งยิ้มและแกล้งทำเป็นรัก จะเดาใจอีกนานอ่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 านเท่าไรอีกนานอ่านอ่านเท่าไร จะเดาใจอีกนานอ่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 านเท่าไรอีกนานอ่านอ่านเท่าไร มองดูที่เท้าเวลาที่เธออยู่กับเขาคอยฟังแต่หัวกลัวใครมาคงแต่เธอไป ก็คนมันหึงใช่ไหมไม่รู้ว่าข้างในหัวใจของเธอมีฉันอยู่หรือเปล่า เริ่มที่จะสงสัยแต่ฉันทำอะไรไม่ได้จริงๆ มีคำถามที่ฉันยังเก็บไว้ จะให้ถามเธอคง ทำไม่ไหว เพราะยังไม่กล้าพอจะฟังความจากปากเธอแกล้งส่งยิ้มและแกล้งทำเป็นรักจะเดาใจอีกนานเท่าไร Tell me please มีทางไหนหรือเธอไม่พูดได้ไหม คำถามที่ฉันยังเก็บไว้ จะให้ถามเธอคงทำไม่ไหว เพราะยังไม่กล้าพอจะฟังความจากปากเธอแกล้งส่งยิ้มและแกล้งทำเป็นรักจะเดาใจอีกนานอ่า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 เท่าไรเท่าไร เท่าไร จะเดาใจอีกนานอ่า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 เท่าไรอีกนานเท่าไร จะเดาใจอีกนานอ่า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 เท่าไรอีกนานอ่าอ่าเท่าไร จะเดาใจอีกนานอ่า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 เท่าไรอีกนานอ่าอ่าเท่าไร
ขอบคุณค่ะ
มันปังแบบว่าปังไม่ไหวอ่ะ
ปังมากค่ะ
ไม่ใช่ถามเธอไม่ไหวนะคะ แต่เพลงเนี้ยปังไม่ไหวแล้วค่ะ คือถ้าใครแอบเห็นนะคะ ข้างๆ member ก็คือแอบเต้นคือ enjoy กับเพลงนี้มาก
มันมาก
มันมาก
ก็ถึงเป็นเพลงช้าก็เต้นได้
โอเคค่ะค่ะ member ก็มันมากจริงนะคะ
มันจริงๆค่ะ
ใช่อ่ะแล้วก็ไหนๆก็แบบเออเรายืนอยู่ข้างๆเจ้าของเพลงแล้วไงก็ขอสัมภาษณ์นิดนึงว่าถ้าอยากไปดู เอ็ม วี เพลงถามเธอไม่ไหว หรือว่าไปฟังเพลงนี้เนี่ยสามารถไปฟังได้ที่ไหนคะ
ค่ะสำหรับเพลงถามเธอไม่ไหวนะคะ สามารถฟังได้แล้วในทางทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยนะคะ แล้วก็ เอ็ม วี เนี่ยก็สามารถดูได้เลยค่ะ ตอนนี้ผ่านทางช่อง YouTube iWish Official ค่ะ แนะนำว่าต้องไปดูกันนะคะ ทุกคนห้ามพลาดเลยเพราะว่ามันมีแบบตอนท้ายเนี่ยมันมีเบาะแสถึงเพลงหลักเพลงต่อไปไหมนอกจากนั้นแล้วนะคะ ในตลอดระยะเวลา เอ็ม วี เนี่ยก็ยังมีแบบเบาะแสเล็กๆน้อยๆถึงเพลงซิงเกิลต่อๆๆๆไปของ iWish ด้วย
ไม่ใช่ต่อเดียวเหรอ
ไม่ใช่ต่อเดียว
ต่อต่อต่อ
ต่อเลย
และอย่างที่จริงจังพูดนะคะว่าใน เอ็ม วี เนี่ยนอกจากจะมีเบาะแสแล้ว ยังจะมีซีนที่แชทกัน แล้วมีใช้สติกเกอร์น่ารักน่ารักด้วยใช่ไหมคะทุกคน คือสมัยอยากจะบอกว่าทุกคนก็สามารถมีได้นะคะสิ่งเนี้ยอ่า
ยังไงคะ
เพราะว่า iWish นะคะมี ใช่ iWish Book Big นะคะสติกเกอร์ไลน์ขายแล้วนะคะ เข้าไป ในไลน์แล้ว search คำว่า iWish Official นะคะ ก็จะขึ้นมาเลยค่ะ อย่าลืมไปโหลดมาใช้เยอะค่ะทุกคนเพราะว่ามันน่ารักจริงๆ
น่ารักมาก
ค่ะนอกจากสติกเกอร์ไลน์แล้วนะคะ เราก็ยังมี Official Booth กันด้วย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อพวงกุญแจ กิ๊บตอกสายคล้องแมสแล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คืออัลบั้มของพวกเรานั่นเอง มีทั้ง
อยากเจอ
แล้วก็ อยากรู้ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee ค่ะ พิมพ์ว่า iWish Official เลย หรือว่าใครเนี่ยที่อยากมีไว้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ก็สามารถไปซื้อได้ที่บูธของพวกเรานะคะ อยู่ตรงนั้นค่ะบูธซี
รีบไปช้อปปิ้งกันเลยนะคะช้าหมดอดไม่มีแล้วนะคะ
สินค้าคุณภาพทุกชิ้นแน่นอน
คุณภาพแน่นอนค่ะ
อาขายของกันไปแล้วขอมาขายเพลงกันบ้างนะคะ เพลงต่อไปค่ะเป็นเพลงความทรงจำดีๆ ระหว่าง I Wish และ My Wish อ่า เออเพราะว่าเพลงนี้นะคะ เป็นเพลงที่ทำให้พวกเราได้รู้จักกัน ซึ่งเป็น debut single ของพวกเรา I Wish ค่ะ ชื่อเพลงว่า
อยากเจอ
เอาล่ะค่ะไปฟังเพลงนี้กันเลย
ไปเลยค่ะ
ที่ผ่านมามองดูรูปเธอและเธอจะรู้ไหม จะให้ทำยังไงอยากเจอแต่ไปไม่ได้
อยากรู้ว่าทำอะไรไปไหนมาไหนบอกไปใช่ไหม นะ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 อยากพบเธออีกแล้ว
คิดถึง เธอรู้สึกไหม อยากเห็น สายตาคู่เดิมคู่นั้นของเธอ
จ้องตาผ่านมือถือมันคงไม่พอไม่พอ
อยากจะขอสับไหลอุ่นๆของเธออีกครั้ง อยากเจอเธอนานๆแล้ว ฉันว่าเราควรมาพบกัน อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งให้หัวใจสองเราได้ใกล้กัน หากปล่อยให้มันผ่านไปนานกว่านี้ ฉันกลัวจะมีใครแย่งเธอจากฉัน
อยากโอบกอดเธออีกแล้ว ขอให้เธอสัญญาเธอนี้ ถึงไม่เจอก็เหมือนเดิมให้ทุกวันที่คิดถึงได้มั่นใจว่าต่อให้ไม่เจอกันไปนานกว่านี้ เธอก็จะยังมีแค่ฉันเสมอไป
ได้โปรดช่วยทำให้ฉันได้มั่นใจ เมื่อไรจะถึงวันนั้น ฉันเฝ้ามองดูนาฬิกา เมื่อไรจะได้เจอเสียงหัวใจของฉันมันพร่ำบอกถ้าหากต้องรอต่อไปคงทนไม่ไหว Yeah, yeah. อยากเจอเธอมานานแล้วฉันว่าเราควรมาพบกัน อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งให้หัวใจสองเราได้ใกล้กันหากปล่อยให้มันผ่านไปนะวันนี้ ฉันกลัวจะมีใครแย่งเธอจากฉันอยากบอกกับเธออีกแล้วขอให้เธอสัญญาจากนี้ถึงไม่เจอก็เหมือนเดิมให้ทุกวันที่ให้ทุกวันฉันใจว่าต่อให้ไม่เจอกันไปนานกว่านี้เธอก็จะยังมีแค่ฉันเสมอไป ได้โปรดช่วยทำให้ฉันได้มั่นใจ
ขอบคุณค่ะ อยากเจอเธอมานานแล้ว ว้าว เป็นไงกันบ้างคะ ตอนนี้ก็ครบทั้งสามเพลงที่พวกเรามาแสดงกันในวันนี้แล้วนะคะ ก็เพลงที่เพิ่งจบไปเนี่ยก็เป็นเพลงอยากเจอค่ะ ซึ่งตอนนี้อยากเจอก็ปล่อยออกมาเกือบเกินหนึ่งปีแล้วนะคะ ตอนนี้
ใช่น้องน้องอยากเจอเราหนึ่งขวบแล้วนะคะทุกคน
ใช่น้องอยากเจอเราแบบน้องอยากเจอหนึ่งขวบแล้วตอนนี้ ซึ่งเนื่องในโอกาสพิเศษนะคะ ครบรอบหนึ่งปีเพลงอยากเจอของพวกเราเนี่ยก็ได้มีการทำเวอร์ชั่นพิเศษออกมาด้วยค่ะ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยพิเศษมากๆเพราะว่าพี่ไตเติ้ลเป็นคนแต่งอ่ะจะให้พี่ไตเติ้ลแบบเล่านิดนึงเกี่ยวกับเพลงนี้
อ่า
ยังไงยังไง
อ่าก็ในในโอกาสเนาะเฉลิมฉลองที่น้องอยากเจอหนึ่งขวบแต่เต้นก็คิดว่าแบบเออเราอยู่กันมาหนึ่งปีแล้วที่ได้รู้จักกับ My Wish ด้วยเนี่ยก็อยากจะแต่งแบบว่าเพลงอยากเจอในเวอร์ชันที่เราส่งข้อความถึง My Wish บ้างค่ะ ก็เลยเขียนแรปนะคะ แล้วก็เนื้อพิเศษขึ้นมาค่ะ ถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้ฟังนะคะ ก็สามารถเข้าไปฟังเวอร์ชัน One Year Anniversary นะคะ ได้ที่ช่อง YouTube iWish Official เลยค่ะ
ค่ะส่วนถ้าใครนะคะที่อยากติดตามโซเชียลมีเดียของวงเรานะคะ ก็สามารถ search ว่า iWish Official ได้เลยเช่นกันค่ะ แล้วก็ถ้าอยากติดตาม member แต่ละคนนะคะ ก็ search ชื่อของพวกเรา iWish ได้เลยเช่นกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะอุ๊ยจบแล้วอ่ะยังไม่อยากจบ
เร็วมากเลย
เวลาเรามีความสุขมาผ่านไปไวเสมอ
จริงค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาดูแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเราในวันนี้นะคะ ก็ขอให้วันนี้ทุกคนเนี่ยได้รับความสุขกลับบ้านกันอย่างเต็มเปี่ยมทุกคนเลยนะคะ ไว้มีโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ Happy New Year ค่ะทุกคน
สวัสดีน้องๆ iWish อีกครั้งหนึงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าเดี๋ยวเรากระเถิบขึ้นหน้านิดนึงก็ได้นะครับอ่าพี่ๆก็จะได้เห็นหน้ากันชัดๆนะครับอ่ะ
ได้ค่ะ
เมื่อสักครู่อย่างที่เรารู้ หลักๆ iWish สองเพลงที่พี่รู้จัก อยากรู้อยากเจอ
ใช่ ได้ใช่
แล้วก็มี side project อีก สองเพลงด้วยโอ้ขยันกันสุดๆเลยนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่ได้ยินว่ามีของขายอีกอัลบั้มด้วยถูกไหมฮะโอ้
อ๋อค่ะใช่ค่ะ
ยอดเยี่ยมไปเลยทีเดียว เพลงอะไรนะครับที่เพิ่งปล่อยล่าสุดเลย ย้ำชื่อกันอีกสักทีดีกว่าเผื่อว่าบางคนเอ๊ะมา Idol Exchange ครั้งที่แล้ว ไม่ได้ฟังนี่นา เพลงชื่ออะไรเผื่อจะไปหาเพื่อจะเข้าไปดู YouTube ปั่นวิวให้เราได้ครับ
ค่ะเพลงล่าสุดของ iWish ที่ปล่อยไปนะคะ จะเป็น side single ค่ะชื่อเพลงว่าถามเธอไม่ไหว
ครับ ครับ
สามารถไปรับชมกันได้ที่ช่อง YouTube iWish Official ค่ะ
อ่าซึ่งถามเธอไม่ไหวมีใครร้องบ้างนะครับเมื่อสักครู่อีกทีสิ
มีสามสามคนค่ะมีพี่จังพี่สมายแล้วก็พี่น้ำ
อ่าสามคน อ่าโอเคครับนั่นหมายความว่าเป็นเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเรา และก็อย่างที่ได้ยินเมื่อกี้ว่าจะมีเพลงต่อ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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะอ่ามันต้องไม่ได้อย่างนั้นนะครับพี่รออัลบั้มเต็มชุดใหญ่ของ iWish อยู่นะครับเอาละครับเพราะฉะนั้นนะครับใครรักใครชอบ iWish นะครับอย่างที่น้องๆบอกซิงเกิลใหม่เพิ่งปล่อยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมานี้เอง
ใช่
อ่า ไปปั่นวิวให้น้องๆ iWish กันได้นะครับเพราะฉะนั้นขอเสียงดังๆส่งท้ายกับน้องๆจากวง iWish
ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันนะคะ เจอกันนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ iWish มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะครับ ไปปั่นวิวกันเยอะๆนะครับ เพลงใหม่ของน้องๆนะครับถามเธอไม่ไหวนะฮะ เรียกได้ว่าทุกๆเพลงน่ารักมากๆเลย เราเชื่อว่าหลังจากนี้ก็น่าจะมีซิงเกิลต่อๆไปให้เราได้ฟังกันอีกแน่นอนนะครับ เอาละครับ iWish ผ่านไปแล้ว วงต่อไปกันเลยดีกว่า